ขณะที่ทีมผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขค่ะก็ได้เปิดเผยถึงสถานการณ์โรคอีโบลาในประเทศไทยนะคะว่ายังไม่น่าเป็นห่วงค่ะแม้จะพบผู้ติดเชื้อเพิ่ม2รายในประเทศDRคองโกแต่องค์การอนามัยโลกก็ยืนยันว่าเชื้อดังกล่าวไม่มีความเชื่อมโยงไปยังประเทศอื่นและเบื้องต้นก็ยังไม่พบผู้ป่วยนอกทวีปแอฟริกาด้วยส่วนความคืบหน้าของกรณีหญิงสาวไทยวัย 48 ปีที่อยู่ระหว่างการสอบสวนโรคนั้นผลการตรวจไม่พบการติดเชื้อนะคะต้องรอผลเลือดซ้ำอีกครั้งหนึ่งก็คาดว่าจะสามารถกลับบ้านได้ในวันนี้มาตรการของกระทรวงสาธารณสุขก็ยังคงเฝ้าระวังโรคทั้งในคนและสัตว์ค่ะเตรียมความพร้อมด้านสาธารณสุขเฝ้าระวังสนามบินและด่านชายแดน
การระบาดก็ยังหลักๆเนี่ยยังอยู่ที่ 4 ประเทศนะครับ ก็คือกินี ไลบีเรีย และก็เซียร่าลีโอนนะครับ เหตุการณ์ที่สำคัญนะครับ ก็คือไลบีเรียที่เคยมีข่าวว่าผู้ป่วยที่ป่วยแล้วก็อยู่ในศูนย์รักษานะครับหนีออกมาขณะนี้ทางการไลบีเรียเขาตามตัวกลับมาได้แล้วนะทั้ง 17 คนนะครับ อย่างที่เคยนำเรียนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพม่าอินเดียเวียดนามที่มีการตรวจสอบผู้เดินทางที่มีอาการมีไข้นะครับ ทุกรายก็พบว่าเป็นผลลบต่อเชื้ออีโบลาแล้วก็เป็นโรคอื่นๆ อย่างเช่นกรณีพม่าก็รายงานว่าเป็นมาลาเรียนะครับ
องค์การอนามัยโลกได้สรุปสถานการณ์การระบาดของเชื้อไวรัสอีโบลาว่ามีผู้ติดเชื้อแล้ว 2,615 รายค่ะ มีผู้เสียชีวิต 1,427 ราย โดยการระบาดของเชื้อยังอยู่ใน 4 ประเทศหลักคือกินี ไลบีเรีย เซราลีโอน และไนจีเรีย ส่วนกรณีที่มีผู้ติดเชื้อในประเทศไลบีเรียที่มีผู้ติดเชื้ออีโบลาหนีออกมาจำนวน 17 คนนั้น ขณะนี้ทางการได้จับตัวกลับไปแล้วนะคะ ส่วนในประเทศเซราลีโอนที่พบว่าอาสาสมัครจากประเทศอังกฤษติดเชื้อ ทางการอังกฤษจะนำอาสาสมัครผู้ติดเชื้อกลับไปรักษาที่ประเทศค่ะ